ความพยายามในการนำพาคู่ขัดแย้งกลับสู่โต๊ะเจรจาแล้วก็ยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับสำหรับคนกลางที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาครับเพราะว่าสมาชิกสำคัญอย่างทางด้านของยูเครนกับยุโรปนั้นจะไม่ได้เข้าร่วมการประชุมในระดับเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ซาอุดิอาระเบียด้วยซึ่งการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ซาอุดิอาระเบียนั้นหลักๆจะเป็นคู่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางด้านของรัสเซียเป็นหลักฮะแล้วน่าจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้เลยนะครับคือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด ครับ โดยผู้ที่น่าจะเข้าร่วมการประชุมแน่ๆที่เป็นทีมงานของฝั่งสหรัฐอเมริกาก็น่าจะมีทูตพิเศษของสหรัฐรวมไปถึงที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐแล้วก็น่าจะมีรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐมาโก ลูบิโอด้วยส่วนฝั่งของรัสเซียต้องรอลุ้นกันครับว่าจะมีรัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์เกย์ ลาฟรอฟหรือไม่หลังจากก่อนหน้านี้รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้มีการหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว